สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่อง DNN family Land นะคะสำหรับวันนี้นะคะเราก็มีที่ดินสวยๆนะคะ ราคาถูกๆนะคะ มานำเสนอคุณผู้ชมกันค่ะสำหรับรายละเอียดจะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมๆกันเลยค่ะ การเดินทางก่อนเลยนะคะ ถ้าทุกคนมาจากถนนเส้น 346 นะคะ เข้ามาในซอยซุ้มวัดคลองเสมียนตานะคะ จนมาถึงตรงนี้ค่ะ จะเป็นสี่แยกนะคะ ก่อนเลี้ยวซ้ายเข้าซอยวัดบึงลาดสวายนะคะ
เดี๋ยวเราจะเลี้ยวเข้าไปกันเลยนะคะ
หลังจากนั้นนะคะเราก็ตรงไปเรื่อยๆเลยค่ะ จนมาถึง3แยกนี้นะคะ ก็ให้ทุกคนเลี้ยวซ้ายเหมือนเดิมเลยนะคะ การเดินทางนะคะ ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะสะดวกสบายมากๆเลยนะคะสำหรับท่านไหนที่มาไม่ถูกหรือยังไงนะคะเดี๋ยวนุ่นจะปัก location ไว้ใต้คลิปให้นะคะ ทุกคนข้ามสะพานมาแล้วนะคะ ก็จะเจอวัดบึงลาดสวายนะคะ ไปต่ออีกประมาณ 1.9 กิโลเมตรนะคะ เดี๋ยวเราวิ่งมาจนถึง3แยกนี้ก็เลี้ยวซ้ายเหมือนเดิมเลยนะคะ สรุปแล้วนะคะ ก็ค่อนข้างที่จะเข้าออกได้หลากหลายเส้นทางค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเส้นทางหนึ่งนะคะ ที่เข้ามาก็คือจากถนน
346 นะคะ
เข้ามาเพียงแค่ 6.5 กิโลเมตรถึงที่ดินค่ะ จากถนนสี่แยกไซน้อยประมาณ 9.5 กิโลเมตร จากถนนสี่แยกนพวงศ์ประมาณ 14 กิโลเมตรนะคะ พอมาถึงหน้าที่ดินนะคะ ก็จะอยู่ด้านซ้ายมือค่ะ ปักป้ายไว้เรียบร้อยแล้ว สิ่งแวดล้อมนะคะ ก็ถือว่าค่อนข้างดีเลยทีเดียวค่ะ ด้านซ้ายด้านขวานะคะ ก็มีเพื่อนบ้านระหว่างทางนะคะ ก็เป็นชุมชนไม่แออัดมากนะคะ ที่ดินของเรานะคะ มีระบบไฟฟ้าผ่านหน้าที่ดินเรียบร้อยแล้วค่ะ ติดกับถนนคอนกรีตสาธารณะนะคะ กว้างประมาณ 6 เมตรค่ะ รายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ เนื้อที่แปลงนี้จะอยู่ที่ 1 ไร่นะคะ หรือว่า 400 ตารางวาค่ะพิกัดนะคะ อยู่ตำบลบางภาษี อำเภอบางเลน จังหวัดนครปฐมค่ะ หน้ากว้างนะคะ จะอยู่ที่ 25 เมตร ลึก 64 เมตรนะคะ ที่ดินจะหันหน้าไปทางด้านทิศเหนือค่ะ ไฟฟ้าน้ำประปาผ่านหน้าที่ดินเรียบร้อย ติดถนนคอนกรีตสาธารณะนะคะ รูปแปลงเป็นทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้าค่ะ ด้านซ้ายด้านขวานะคะ ก็จะมีเพื่อนบ้านล้อมรอบไว้เรียบร้อย ส่วนด้านหลังก็จะเป็นวิวทุ่งนานะคะ ที่ดินแปลงนี้ก็เหมาะสำหรับท่านไหนที่จะปลูกที่อยู่อาศัยบ้านสวนหรือจะเป็นโคกหนองนาซื้อเก็บไว้อนาคตก็ตอบโจทย์ได้ดีเหมือนกันเลยนะคะสำหรับแปลงนี้ค่ะ มาในเรื่องของราคาขายนะคะ ก็ถือว่าค่อนข้างถูกเลยทีเดียวนะคะ เพียงตารางวา 4,000 บาทเท่านั้นเองค่ะ ขายเหมายกแปลงนะคะ จะอยู่ที่ 1,600,000 บาทนะคะ แปลงนี้โฉนดปลอดภาระพร้อมโอนเลยค่ะ สำหรับแนวขอบเขตนะคะ ก็จะเริ่มตั้งแต่ตรงนี้ค่ะ เป็นฝั่งด้านซ้ายมือนะคะ เมื่อเราหันหน้าเข้าที่ดินจะติดกับบ้านหลังคาสีฟ้าเลยนะคะ คุณผู้ชมค่ะ ลักษณะของแปลงนี้นะคะ จะเป็นที่ดินเปล่านะคะ ยังไม่ได้ถมนะคะ ส่วนแนวเขตด้านหลังนะคะ ก็จะติดกับคันนาด้านหลังเลยนะคะ คุณผู้ชมก็จะมีแนวเขตค่อนข้างที่จะชัดเจนเลยค่ะสำหรับแปลงนี้นะคะ แนวเขตนะคะฝั่งด้านขวามือค่ะ ก็จะติดกับแนวของเพื่อนบ้านเราเลยนะคะ ก็ด้านซ้ายด้านขวาก็มีเพื่อนบ้านเรียบร้อย ส่วนด้านหลังนะคะ ก็เป็นวิวของทุ่งนาเลยค่ะ ก็ถือว่าทำเลดีมากๆเลยนะคะ สำหรับท่านไหนนะคะที่สนใจที่ดินแปลงนี้อยากจะจับจองเป็นเจ้าของนะคะ ซื้อเก็บไว้อนาคตค่ะ สามารถติดต่อมาได้ที่เบอร์โทรศัพท์ 0822651461 ค่ะ หรืออีกเบอร์โทรศัพท์นะคะ 0638054229 ค่ะสำหรับคลิปนี้ต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ฝากคุณผู้ชมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ